สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมาพาเพลินนะคะ จะพาทุกท่านมาทำสุกี้โรลนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะมีผักนะคะ ผักกาดขาว แล้วก็แครอท แล้ว ข้าวโพดอ่อน แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ ก็จะมีไก่ครึ่งกิโล หมูครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้น เดี๋ยวเราก็ มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็นำไปล้างแล้วก็จะลวกก่อนนะคะ เราก็นำกะหล่ำมาลวกในน้ำร้อนนะคะ ในน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะลวก แครอท ลวกเห็ด ลวกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ วิธีการทำ อันนี้คือผักเราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมี ผักกาดขาว มีข้าวโพด มีแครอท แล้วก็จะมีเห็ดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการม้วนเลยนะคะ ขั้นตอนการทำของเรานะคะ เราก็นำผักที่เราลวกนะคะ มาเรียงกัน มาเรียงนะคะ อยากได้ใหญ่ได้เล็กเราก็ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ตักหมูใส่นะคะ ตักหมูใส่ลงไป อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ที่เราหมักไว้นะคะ เราใส่อะไรลงไปก็ได้นะคะ อยากใส่ งาดำเราก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เราใส่แครอท ใส่ฟัก ใส่ ข้าวโพด แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ม้วนเลยนะคะ ม้วนแน่นๆนะคะ เดี๋ยวมันจะแตก เราม้วน เราก็ใช้ต้นหอมนะคะ ในการผูก ไม่ให้เขาหลุด เปื่อยละ มันสุกเกิน
เอาจะนั่งเหรอ
นี่นะคะเราก็จะได้ สุกี้โลประมาณนี้เราก็ใส่ลังถึงไว้เตรียมไปนึ่งนะคะ เราก็จะทำแบบนี้จนเสร็จแล้วเรามาดูอีกทีนึงว่าหลังจากเราทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็เมื่อม้วนเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาที่อยู่ในลังถึงนี้ไปนึ่งอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวหลังจากนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันอีกทีนึงนะคะ รอบนี้เราก็หมักหมูนะคะ รอบนี้เราจะทำเป็นเนื้อหมูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาม้วนโลเหมือนเดิมนะคะ เราต้องยืนนะคะ เพราะไม่ถนัด อันนี้น่าจะเกาะกันเป็นก้อนนะ เพราะว่า มันใส่ไข่ ใส่แครอท แล้ววุ้นเส้น
แม่ไปไหนล่ะ
แม็กไปบ้านน้อง
ไปคุยกับออยอยู่ค่ะ
อ๋อ ออยมาเหรอ
ออยยังไม่มาค่ะ
อ๋อคุยกับใครจิ๊บอ๋อพูดผิด
อ๋อ
คุยกับจิ๊บ
ม้วนเลยนะคะ ม้วนให้แน่นๆนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
มีหมูนี่
หนูทำไก่ไปแล้วล็อตนั้นไก่ เราก็ทำแบบนี้จนเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ต้องตักออกนะคะ
วางหน่อยนะจริงวางบนฝาแล้วไม่ไอ้แบนๆนั่นมันหยิบยากหยิบแล้วไปโดน
อย่างนี้นะคะ
เราไม่ต้องหักฝนมากเอาผ่าครึ่งพอ ตรงที่มีมันตะแคงไว้ด้วยมันจะได้โยน
สุกๆอย่างนี้เลยนะคะน่ากินไหมคะ
เวลาอย่างเงี้ยเรากินเข้าไปปุ๊บโยน แค่
เดี๋ยวเราก็จะเอาอีกตัวหนึ่งนึ่งนะ ตัวนั้นแหละตัวที่ทอด
เอาไปใส่น้ำได้ด้วย
โอ้วันนึงแล้วเป็นสีเหลือง
อันนี้ไม่นึ่ง
เอออย่างนี้ก็ได้
อันนี้ยังไม่นึ่งเน้นเรานึ่งเอาลงนึ่งอีกนะคะ อันนี้เป็นหมู อันนี้เป็นไส้เขียวนะคะ
นี่ว่ามีนึ่งแล้ว
ยัง อันนี้ยังไม่นึ่ง ว้าว ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะมาหั่นนะ เราจะหั่นทุกคนชิมนะ ตามมา ดูเลย เรามาหั่นตรงนี้เลยนะคะ เรามาดูนะคะ ร้อนๆ อันนี้เป็นหมูนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นไก่ คำๆแบบนี้ นี่สลัดโล เดี๋ยวได้เทียมจิ้มหน่อยเร็ว
เรียกใส่ไหน
เทใส่ถ้วย
มาครับแม่ เอเมน
โอ้โหโอ้
น่ากิน
เป็นคำๆแบบนี้นะคะ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
น่าชิมมากเลยนะคะ นี้เราหั่นลงแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ ได้อิ่มหนึ่งเลยนะคะเนี่ย ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เราต้องแต่งด้วย เดี๋ยวนะคะ เราต้องแต่งหน่อยนึง เราต้องแต่งด้วยผักชี เรียบร้อย เราก็ใช้มือกินเลยนะคะ รู้สึกมันจะร้อนมากพอสมควรนะคะร้อน ทำไมเยอะเลย นี่นะคะ
เผ็ดนะเนาะ
เป็นน้ำจิ้มใช่ไหม
น้ำจิ้มซันซอส
อ๋อ
ซันซอสพริกกะเหรี่ยงมันจะเผ็ด เราก็ โรยหน้าด้วย นี่นะคะ
ยังเผ็ด
อร่อย ได้สุขภาพ
ดิ้นออก
แค่นี้นะคะ เราเจอกันคลิปถัดไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรให้ทานกัน บ๊ายบาย อร่อยไหมทุกคน
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยค่ะแต่เผ็ดไปนิดนึง
ยายอร่อยไหม
พี่อร่อย
ยายอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
ได้ครับเยี่ยมครับ
ยังไม่ได้กินเลย
กินแล้วกินสองชิ้นอร่อยมาก
อร่อย